ในทุกซอกมุมของโลก ตั้งแต่ป่าทึบไปจนถึงพื้นคอนกรีตในเมืองใหญ่ มีสิ่งมีชีวิตตัวเล็กแต่เปี่ยมด้วยพลังที่อยู่รวมกันเป็นอาณาจักร นั่นคือมด แมลงสังคมผู้ขยันขันแข็ง ผู้สร้างอาณาจักรอันซับซ้อน และเป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศ มดเป็นแมลงในวงฟอร์มิซิเดจัดอยู่ในอันดับไฮเมโนปเทราเช่นเดียวกับผึ้งและต่อ พวกมันมีขนาดเล็กและมีหลากหลายชนิดพันธุ์หรือมากกว่า 12,000 ชนิดทั่วโลก แต่สิ่งที่โดดเด่นคือการอยู่รวมกันเป็นสังคมขนาดใหญ่ และมีลำดับชั้นที่ชัดเจน ในแต่ละรังมดประกอบด้วย มดนางพญาหรือ Queen Ant มีขนาดใหญ่ที่สุดในรัง มีหน้าที่หลักคือวางไข่เพื่อขยายพันธุ์และเป็นศูนย์กลางของอาณานิคม มดงานหรือ Worker Ant เป็นมดตัวเมียที่เป็นหมัน มีจำนวนมากที่สุดในรังที่ทำหน้าที่หลากหลาย ตั้งแต่หาอาหาร สร้างและบำรุงรัง ดูแลไข่และตัวอ่อน ป้องกันรังและทำความสะอาด มดเพศผู้หรือ Male Ant หรือโดรน มีหน้าที่ผสมพันธุ์กับมดนางพญา สิ่งที่ทำให้น่าทึ่งคือความสามารถในการสร้างรังอันซับซ้อน พวกมันสามารถขุดอุโมงค์และห้องใต้ดินที่เชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ บางชนิดสร้างรังบนต้นไม้ หรือแม้แต่ใช้ใบไม้มาถักทอเป็นรังอย่างประณีต ความสามารถในการแบกน้ำหนักของมดงานนั้นน่าทึ่งมาก บางชนิดสามารถแบกของที่มีน้ำหนักมากกว่าตัวมันเองถึง 50 เท่า มดมีการสื่อสารกันด้วยวิธีการหลากหลาย ทั้งการใช้สารเคมีที่เรียกว่าฟีโรโมน เพื่อบอกเส้นทางอาหาร เตือนภัย หรือบ่งบอกสถานะทางสังคม นอกจากนี้ยังมีการใช้การสัมผัสและการสั่นสะเทือนเพื่อสื่อสารกันด้วย อาหารของมดมีความหลากหลาย ขึ้นอยู่กับชนิด บางชนิดกินพืช ซากสัตว์ แมลงอื่น หรือแม้แต่การเพาะปลูกเชื้อราเพื่อเป็นอาหาร เช่นมดเลี้ยงรา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันในธรรมชาติ มดมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศ พวกมันช่วยในการพรวนดิน ช่วยกระจายเมล็ดพืช ช่วยย่อยสลายซากพืช ซากสัตว์ และเป็นแหล่งอาหารให้กับสัตว์อื่นๆ แม้จะเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก แต่มดคือตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของระบบสังคมที่ซับซ้อน การทำงานร่วมกันเป็นทีม และความสามารถในการปรับตัวพวกมันคือผู้สร้างผู้ยิ่งใหญ่แห่งโลกใต้ดิน ที่คอยขับเคลื่อนกลไกสำคัญของธรรมชาติให้เดินหน้าต่อไป